ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุรานามาหินียัง พุทธเสฏฐัง มินามิตั๋ว พุทธคัตตัสสะ สักกัจจัง ธัมมัญจะ สังฆัญจะ นามิตั๋ว สักกาลาจับนะปะตัง มาลัยยะนามะวัตถุ ปะระมัตถวิจิตตัง อารัพภิสัง สัมมาเสติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย อาจ๋ารย์เจ้าต๋นแป๋งกัมภีร์มาลัยอันนี้ หากตั้งไว้เป๋นตี้ไหว้และสักการะปู๋จา แก่คนและเตวดาตังหลาย เปื้อหื้อหายอันตรายตังภายในและภายนอก ตุ๊กด้าวขอขันธสีมา ด้วยกัมภีร์อันนี้แลนา ต๋ามอรรถกถาแห่งบาทนักปราชญ์เจ้าตังหลายเปิงฮู้ ดังจักวิสัชนาไปปายหน้านี้เต๊อะ นามิตั๋วผู้ข้าก็ไหว้ยังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋าน กับตังพระปริยัติธรรมดวงผาเสริฐ กับตังพระอริยสงฆ์ต๋นเลิศศีลใสสะอาด ต๋นปฏิบัติต๋ามฮอยโลหะกุมภีหาร ใจ๋จ้าวิวีตะระนีไฟลุกกล้าเป๋นเปลว ตังคตะเป๋นดังเหวไฟไหม้เดือด อเวจีฮ้อนบ่เหือดดังฟองไฟ โลลุวนรกหื้อสัตว์เป๋นไปหลายเยื่อง สัตตนรกเป๋นดังเครื่องกงจักร วิริยะนั้นนานักบ่เศร้า มหาเถระเจ้าเตปมาลัยเต้าว่ามีใจ๋มักใค่โผดหื้อสัตว์ได้ป๊นจากตุ๊กข์โต้ษในอบาย เจ้าก็บ่ดูดายแต่ไส้ เว้นแต่โผดบ่ได้ย้อนเวรห้าประก๋าน เหตุยังต้องโต้ษหาญอนันตริยกรรมหยาบจ๊า จักรอไว้ถ้าอริยเมตไตรมาโผด จึงจักป๊นโต้ษไปลูน ตี้นั้นมหาเถระเจ้าเตปมาลัยก็รีบเสด็จกาไกลมาสู่ยังตี้อยู่ยมราชา ก็ไขขียาหื้อฮู้ข่าวจุอันอันก็มีแลนา ตี้นั้นพญายมพิบาลก็ยอมือสานก้มเกล้าไหว้พระมหาเถระเจ้าเตปมาลัย แล้วจ๋ากำไปโอกาสว่า ข้าแด่พระต๋นองอาจศีลสี่ ขอสั่งกำดีเมือบอกแก่จาวเมืองนอกจุมปู ว่าหื้อปากั๋นมีศีลจู อย่าได้ขาด อย่าได้ประมาทตางตาน อย่าได้มีใจ๋หาญบาปเศร้า อย่าด่าสังฆเจ้าและจีพราหมณ์ หื้อได้ปฏิบัติต๋ามไปใจ๊ใจ๊ อย่าตัดไม้สะหลีมหาโพธิ์ อย่าม้างแก้วโกศและเจดีย์ กันว่าได้ต๋ายหนีจากเมืองคน หื้อได้เอาต๋นไปเกิดในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ อย่าหื้อได้ผันมาสู่ยังตี้อยู่อเวจี ขอพระต๋นบุญมีต้านเจ้า เอากำนี้เล่าเมือบอกแก่จาวเมืองนอกจุมปูแด่เต๊อะ อันว่ามหาเถระเจ้าเตปมาลัย กันได้ยินกำไขยมราชา ก็รีบเสด็จมาด้วยลวงอากาศ ก็มาสู่อาวาสวิหารต๋นก็มีหั้นแลนา ปุณณทิวเส กันฮอดวันลูนรุ่งเจ๊า มหาเถระเจ้าก็ถือเอาบาตรทรงผ้าคาดปริมณฑล แล้วเสด็จหนไปสู่บ้านโภชนาคาม ก็ปิณฑบาตหั้นแล มนุสสา อันว่าคนตังหลายหนุ่มเฒ่าเขาหันมหาเถระเจ้ามาปิณฑบาต ก็ปากั๋นโอกาสยอตาน ยังภิกขาหารข้าวน้ำบ่ขาดพร่ำจุญิงจาย ตี้นั้นต๋นบุญผายมหาเถรเจ้า ก็โอกาสเล่าเจียรจาว่า ดูราอุปาสกาอุปาสิกาเหย มวลหมู่เฮาได้ไปสู่อบาย จุมสัตตาหลายมวลมาก เขาได้ฝากกำมาหาหมู่ปี้น้องอันอยู่ในแห่งห้องจุมปู ว่าขอได้อินดูยังหมู่เปรตอันอยู่ในห้องเขตอบาย เขาได้ทรงตุ๊กข์หลายค่ำเจ๊า ขอปี้น้องเผ่าวงศา กระตำบุญมาหาหยาดน้ำ อุทิศบุญมาก้ำหื้อป๊นจากตางตุ๊กข์ยากในอเวจี ขอบุญมีได้ส่งอยู่ ได้เมือเกิดอยู่เมืองบน ได้ไปแถบใก้อินตาต๋นผ่องแผ้ว ได้ปู๋จาพระเกศแก้วจุฬามณีสลีมหาธาตุ อย่าได้ขาดจุวันศีลแด่เต๊อะ ว่าอั้นแล้วพระต๋นแก้วก็รีบคืนมาสู่ยังตี้อยู่วิหารต๋นก็มีวันนั้นแล แต่นั้นไปคนตังหลายหนุ่มเฒ่ากั๋นได้มาฟังมหาเถระเจ้าบอกกล่าวหื้อได้ฮู้ข่าวกองดี ก็ปากั๋นเว้นหนีตางหยาบจ๊า ก็ปากั๋นตั้งหน้าหื้อตานบ่ขาด หลั่งน้ำหยาดอุทิศบุญไปหา ยังหมู่วงศาอันต๋ายไปเป๋นเปรต อยู่ในห้องเขตอบาย หื้อเปรตตังหลายได้ป๊นจากตางตุ๊กข์ยากรีบเร็วปัน เขาก็ปากั๋นมวลหมู่ฮักษาศีลอยู่ฟังธรรมหลีกเว้นยังกรรมอันถ้อย ก็ได้อยู่สุขจื้นจ้อยคืนวันก็มีวันนั้นแลนา นิฏฐิตัง ขียาอันกล่าวมายังมาลัยจาดกก็บังคมสมเร็จเสด็จ